สวัสดีครับ เจนยู Racing Shop สวัสดีครับอู่ช่างยูสารสกัดนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปสอนในเรื่อง ปลดล็อกความเร็วปลายของ D-Max Isuzu เครื่อง 3,000 นะครับ ตั้งแต่ปียูโร 4 ถึง ยูโร 4 2014 ถึงตัว 3,000 Blue Power ตัว 2019 ก่อนเป็นตัว 4JJ3 ครับผม เดี๋ยวผมจะนำไฟล์ ของ D-Max 3000 เข้า มา ทำให้ดูนะครับ นำไฟล์เข้ามานะครับ 16 บิตนะครับ 255 ไฮโลเช่นเคยนะครับผม 52D นะครับ เอาตารางออกครับกดตรงนี้ครับ ปลดล็อกความเร็วปลายของ D-Max จะอยู่ข้างหลังนะครับ เลื่อนมาข้างหลังให้สุดแล้วนะครับ แล้วเราก็กด page up page down เลื่อนนะครับ เนี่ยครับ ให้สังเกตหน้าตา ตรงนี้ไว้นะครับ สังเกต ตรงนี้นะครับ ที่เป็นแง่งตรงนี้นะครับ เป็นแง่งหรือเป็นง่ามเลยนะครับ ถ่ายรูปไว้ได้นะครับ ใครที่จำไม่ได้นะครับ อยู่ สังเกตตรงแง่งตรงนี้นะครับ มันจะมีปลดล็อกความเร็วปลายอยู่แถวนี้นะครับ สังเกตแง่งแล้วก็อยู่ข้างๆมันจะมี ตรงหลุมตรงนี้นะมันจะมี ปลดล็อกความเร็วปลายครับ วิธีทำเรา สังเกตยอดตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่ครับ ยอดสูงสุดของตรงกลางนี้นะครับ เราติ๊กเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดมาหน้าเทคนะครับ ตรงที่เราติ๊กยอดเมื่อกี้มันจะกระพริบ เรา หาอยู่แถวนี้นะครับ หาถัดมานี่มัน หาเลข4นะครับ นี่มันจะเป็นเลข4 4 0 0 0 0 4 แล้วก็0 0 0 0 0 แล้วก็0 0 0 0 1 นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ แถวนี้นะครับ ตรงที่เราติ๊กมาเมื่อกี้นะครับ ยอดสูงสุด แล้วถัดมา ข้างหลังนี้ครับ สังเกตเลขสีนะครับ0แล้วก็1นะครับ ตรงที่เราจะปลดล็อกความเร็วปลายนะครับ อยู่ตรงเลข1นะครับผม วิธีปลดล็อกความเร็วปลายของ ดีแม็ก 3000 นะครับ ใส่0ไปเลยครับ ใส่0ไปเลยครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ ปลดล็อกความเร็วปลายนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะครับ สำหรับEP นี้จบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ